สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นปีพ.ศ. 2525 นะครับผม เป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับ รุ่นนี้นี่เขากระไหล่ทองบางๆนะครับผม ดูด้านหน้านะครับเหรียญเนี่ยเงามากนะครับ เป็นพระเหรียญที่เงามาก สะท้อนนะครับวิบวับเลยนะครับ <coughs> เจ้าของเก่านี้เก็บได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับ สวยปิ๊งนะครับ ผิวนี่ปิ๊งนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูรายละเอียดกันนะครับผม เหรียญนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์เดียวกับหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกเลยนะครับผม เพราะว่าได้ทำการถอดพิมพ์นะครับ มาจากเหรียญรุ่นแรกนะครับผม เนี่ยเหรียญรุ่นแรกนะครับเขาพ.ศ. 2460นะครับ ด้านล่างนี่เป็นหัวสิงห์นะครับ ตัวหนังสือเป็นแบบโบราณเลยนะครับผมมียันนะครับ พระพุทธ โสธร พระพุทธโสธรนะครับ ตัวคำว่าทรเนี่ยยังใช้ตัวทอทหารอยู่เลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยคำว่าโสธรใช้ทอธงนะครับอันนี้ก็เป็นภาษานะครับสมัยเมื่อ100ปีที่แล้วนะครับผม ดูนะครับพระพุทธเนี่ยสระอุนี่เขามาแนวนอนนี่นะครับ ทะโสธร ปัจจุบันตรงนี้ใช้ทอธงนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเป็นพิมพ์เดียวกับรุ่นแรกไงครับ100ปีนะครับอักษร100ปีที่แล้วเมือง ฉะเชิงเทราชอชิงเนี่ยสระไม่มีเห็นไหมครับ นี่เป็นแบบรุ่นแรกเลยนะครับผม รุ่นแรกนี่หลายๆล้านนะครับ ต้องใช้คำว่าหลายๆล้าน องค์นี้ก็สวยวิบวับเลยนะครับ เส้นสายนะครับลวดลาย พุทธศิลป์เมื่อ100ปีที่แล้วนี่ก็สวยนะครับนี่คือหน้าตา ที่เขาทำหลวงพ่อโสธรเมื่อ100ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์เดียวกันห่วงเดิมพร้อมนะครับองค์นี้ผิวสวยมาก ด้านหลังเป็นยันนะครับ แต่ไม่มีปีพศบอกนะครับ สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี ก็คือรุ่นรศ200นะครับ กรุงเทพเราครบ200 ปีนะครับ นี่นะครับ200 ปีในปีพศ 2525 เหรียญนี้อายุ40 ปีนะครับ40 ปีนะครับผมแต่สภาพดีมากเลย แล้วก็ราคา ไม่แพงด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2525 นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 2,500 บาทนะครับผม เหรียญนี้นะครับ 2,500 บาทสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผม เชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม <coughs> อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ